สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราพากันมาที่เขตใช่ไหม นำอะไรคะพี่หมิว
พาเรารู้ว่าถ่ายบัตรประชาชน
นี่ค่ะนางสาวพิมพิชาเกิดน้อย
น่ารัก
เราพาน้องมุกมาถ่ายบัตรประชาชนใบใหม่กันนะคะ ไหนพร้อมยัง
ที่สองค่ะ
อย่าเพิ่งส่องนะคะตอนนี้เขากำลังเตรียมตัวจะไปถ่ายรูปบัตรประชาชนอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้รอคุณพ่อนะคะ จอดรถอยู่ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบัตรประชาชนใบใหม่ของน้องมุกจะเป็นยังไงใบเก่าอยู่ไหน
ลูกของไปรถเอา
อ่ะ ไปเดี๋ยวไปเอาใบเก่ามาก่อนน้องมุกลืมบัตรประชาชนใบเก่านะคะเดี๋ยวให้คุณพ่อไปเอาให้ก่อนนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไป จองคิวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้ก็ได้บัตรคิวมาแล้วนะคะน้องมุกนะคะ ก็กรอกเอกสารเรียบร้อย อันนี้เป็นบัตรใบเก่าให้ดูหน้าให้ดูหน้าอย่างเดียวเดี๋ยวเราไปเบอร์นี่หน้าเด็กคนนี้ <laughs> ใบเก่า อันนี้เปลี่ยนแล้ว เป็นนางสาวแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอคิวน้องมุกนะคะ แล้วก็คุณพ่อก็ถ่ายด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าออกมาแล้วรูปน้องมุกจะเป็นยังไง พี่เหมียว ถ่ายไหมถ่ายไหม
บอก
ไม่เอานะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน อีกประมาณ3คิวจะถึงคิวน้องมุกแล้วนะคะ ทุกคน ทำไม นางสาว
นางสาว
เป็นนางสาวอายุ15มาเป็นสาวลำวง
มาถ่ายบัตรประชาชนจ้า
<laughs> คุยกับใครอ่ะ อุ้ยเขาอยากบุคคลปริศนาอุ้ยจอเป็นหัวใจเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปแอบสืบกันนะคะ ว่าเป็นใครนะคะ คนเดียวกับที่ให้ของขวัญแน่เลย
คนละคน
เอาจริงเหรอ มีหลายคนเหรอ อุ้ยนิสัยไม่ดี ง่วงแล้วนะคะ ทุกคนยังไม่ทันถ่ายเลย ตอนนี้ก็จะถึงคิวน้องมุกแล้วนะคะ อีก1คิวเท่านั้น ตื่นเต้นปะ เขาต้องถอดแว่นด้วยนะ
ใช่มีกว่าถ่ายบัตรนักเรียนเพราะว่าบัตรนักเรียนไม่ได้แต่งหน้า
ไหนจะทำหน้าไงเนี่ยซ้อมกันอ๋อสวยค่ะ ยังไม่ถึง อ้าวกระโดดข้าม ใกล้แล้วใกล้แล้ว เดี๋ยวถ่ายนี้เสร็จเราก็จะไปหาอะไรกินแล้วนะหิวละ มารอลุ้นว่ารูปน้องมุกจะเป็นยังไง อันนี้จะเป็นอัตราการถ่ายค่าธรรมเนียมนะคะของเรานะคะ เวลามาถ่ายบัตรประชาชนจะมีค่าธรรมเนียม เอาใช่ เพราะเขาจะวัดส่วนสูงไง ว่าเธอสูงจริงๆเท่าไหร่
ใช่ปะ ตอนม.1สูง147ตอนนี้สูง154
ใช่เหรอ
ใช่เอ้ย 57
เดี๋ยวเรามาวัดดู อ่ะอันนี้มันสูงอยู่ที่ร้อยเท่าไหร่ ร้อยอะไรใบเก่า
สูง110 115
120
120
พี่หมิวสูงด้วย
165
165พี่หมิวสูงพอกับแม่เลยอ่ะ เดี๋ยวเรานั่งรอก่อนนะคะ
เริ่มเหนียว
นี่นะคะ เด็กมหาลัยนะจ๊ะนี่ทำหน้าอะไรอ่ะ
เปล่าค่ะ
นี่ใส่กล้อง ตะกี้นี้น้องมุกได้คิวมาแล้ว เอ้ยเป็นรับคิวแล้ว ก็เหลือเดี๋ยวรอถ่ายรูปใช่ไหมเขาก็ขอบัตรแม่ด้วยแล้วก็บัตรมุกด้วย
จริงเหรอนะทำไมหนูตัวเธอก็มัน
ทำไม ก็ดีแล้วไงพอดีแล้ว
หนูว่ามันน่าอร่อยนะ
ตอนนี้พ่อกำลังรอเลย ทำรายการบัตรชำรุดอยู่ด้านนู้นนะคะ ส่วนคนนี้เป็นคนให้กำลังใจนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูว่ารูปน้องมุกจะเป็นไง
หิวข้าว
หิวข้าวมุกหิวข้าว
อยากกินข้าว พอเถอะ
ถ่ายเสร็จแล้วนะคะ รอบัตรนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไง สูง100กว่า แม่ไม่ทันมอง ประมาณ150กว่า เดี๋ยวไปดูในบัตรอีกทีหนึ่งนะคะ รอบัตรก่อน เป็นไงบ้าง ตอนถ่ายรูป
เก่ง
เก่งไหมเก่ง เซ็ตผมดีไหม ไหนขอดูหน่อยดิดู
จริงๆอยากเอารูปนี้ติดบัตรประชาชนนั่นนะอันนี้
ได้เหรอ ไหนดูดิมองไม่เห็น ไม่ได้ นี่บัตรน้องมุกไหนให้น้องมุกให้เพื่อนๆดูหน่อย นี่นะคะ บัตรน้องมุกเป็นนางสาวแล้วนะจ๊ะสวยนะ ดูสวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็รอคุณพ่อก่อนนะคะคุณพ่อกำลังรอไปเอาบัตรประชาชนเหมือนกันใช่ไหมโอเค ตอนนี้นะคะ พวกเราก็พาน้องมุกมาเปลี่ยนบัตรประชาชนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาอะไรกินกันแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายนางสาวพิวิชากัน